อี พี ยี่สิบหก นะครับ ในคอร์สวิธีการแก้ปัญหาความรักใน สามสิบ วัน ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่น่าจะให้ประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านได้มากเลย ประเด็นก็คือปัญหาของ Toxic Relationship ครับ Toxic Relationship แปลว่าความรักที่มันเป็นพิษ ก่อนที่เราจะมาแก้ปัญหาความรักที่เป็นพิษเนี่ยเราคงจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าความรักที่เป็นพิษมันคืออะไร มันเกิดได้หลากหลายสาเหตุมากครับ แต่เรามาดูผลลัพธ์ของมันก่อนแล้วกัน ความรักที่เป็นพิษก็คือความรักที่อยู่ด้วยแล้วมันไม่มีความสุขอะอยู่แล้วมันแย่ อยู่แล้วมันทำร้ายกัน อยู่แล้วมันเครียด มันรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เจริญเติบโต พอฟังดังนี้แล้วก็เกิดข้อสงสัยใช่ไหมอ่ะแล้วยังอยู่กันทำไมอะไรเงี้ย บางคนก็ตอบว่าไม่รู้ครับ หรือบางคนก็รู้สึกว่ามันขาดไม่ได้ มันอยู่ด้วยความผูกพันหรือ หรือความรักหรือ หรือบางคนอาจจะตอบ ซึ่งเป็นคำตอบที่มหัศจรรย์มากนะ คืออยู่ทะเลาะ ทำร้ายกันเครียดทุกวันแต่ว่าว่ารัก ผมก็เลยมองว่าจริง ๆ แล้วความเจ็บปวดที่คนสองคนได้รับ หรือคนใดคนหนึ่งได้รับเนี่ย อันนั้นเรื่องจริง แต่ความรักที่บอกว่าอยู่เพราะรักค่ะทั้งๆที่เจ็บปวด อันเนี้ยหลอกตัวเอง ยกตัวอย่างสักหนึ่งเคสให้หลาย ๆ ท่านได้ฟังนะผมมีโอกาสได้พูดกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งน่าจะประมาณปี สอง ปีที่แล้วผม ให้คำปรึกษาสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยแล้วเขามีปัญหาของการที่โดนทำร้ายร่างกายเลย ใช้อารมณ์บางทีก็จิกศีรษะหรือว่าใช้แบบใช้แรงผู้ชายนะฮะชกต่อย ก็เลยพูดคุยกับเขาอะครับว่าทำไมถึงอยู่ในความสัมพันธ์นั้น ซึ่งปัจจุบันตอนที่ผมคุยกับ กับเขาเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ย จบไปแล้วเลิกกันแล้ว แต่ผมแค่สงสัยว่าแล้วช่วงนั้นนะฮะอะไรที่ทำให้คนสองคนอยู่กันต่อ เธอบอกงี้ฮะเธอโดนทำร้ายโดยเหตุผลทะเลาะอะไรก็ไม่รู้ แต่พอทำร้ายเสร็จเนี่ยผู้ชายจะร้องไห้เสียใจ แล้วบอกว่าไม่น่าทำเลยแต่ขอโทษจริงๆ ผมรักคุณนะแต่ผมควบคุมอารมณ์ของผมไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้ตาปูดหน้าบวม แต่เห็นผู้ชายร้องไห้แล้วบอกว่ารัก ก็เลยอยู่ต่อ แล้วก็ให้อภัยทั้งๆที่หน้าตัวเองก็พัง การที่เสี่ยงที่จะเจออุบัติเหตุ ในการกระทำแบบนั้น อันนี้ยกตัวอย่างให้ง่าย ๆ ผมเชื่อนะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาไม่ค่อยคุยกัน แต่เรื่องนี้ เกิดขึ้นเยอะมาก เยอะจนเซอร์ไพรส์ผมอะเพราะเนื่องจากผมได้มีโอกาสคุยกับสุภาพสตรีเยอะมากหลายพันคนเป็นเวลาเจ็ดปีเนี่ย เรื่องนี้โผล่มาบ่อยมาก แต่มันเป็นเรื่องที่เขาไม่กล้าไปปรึกษาใคร แม้กระทั่งคนสนิทคนในครอบครัวเขาจะไม่พูด แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วผู้ชายคนนี้รักหรือไม่รัก แล้วการควบคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ยมันก็มาจากความรักใช่ไหมบางทีเขาบอกเขารู้สึกดีนะโค้ชเพราะว่าเหมือนกับมีคนมาแคร์เขา มีคนมาแบบมาร้องไห้ แต่หลังจากโดนทำร้ายแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็น toxic คราวนี้ toxic เนี่ยฮะมันจะต้องดูอย่างไร นอกจากกรณีแบบนี้แล้วอันนี้เนี่ยมันชัดมันเห็นภาพทันทีว่าคำว่า toxic ก็คือทำร้ายร่างกายเจ็บปวดหน้ามีแผลมีอะไรเงี้ย แต่อันที่มันไม่ชัดคือการทำร้ายจิตใจซึ่งการทำร้ายจิตใจนั้น ในอดีตโดยเฉพาะคนไทยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าความรู้ทางจิตวิทยาไม่ใช่ไม่มีนะแต่เราไม่มองเห็นผลร้ายของมันเท่ายุคนี้นะเพราะยุคนี้สังเกตไหมฮะเรามีโรคซึมเศร้าเรามีโรคนู่นโรคนี้เกี่ยวเกี่ยวกับจิตเต็มไปหมด เมื่อก่อนเนี่ย มันไม่มีนะฮะโรคซึมเศร้ามันอาจจะมีแต่เขาไม่ได้ยกขึ้นมาเป็นโรค แต่ปัจจุบันมันกลายแล้วเป็นเป็นแล้วเนี่ย แปลว่ามันถูกสะสมอะไรบางอย่างเป็นระยะเวลานานจนถึงวันนี้ ในอดีต เราจึงไม่ค่อยให้ความสำคัญ กับเรื่องของการดูแลความรู้สึกและการเข้าใจกันก็ใช้ความอดทนอยู่กันไป อะไรจะเกิดก็เงียบๆกันไว้ไม่ต้องไปบอกคนอื่น ทนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเรามักจะได้ยินคำเหล่านี้ในอดีตเต็มไปหมดแต่ปัจจุบันเนี่ยมันคือผลลัพธ์ของอะไรบางอย่างที่เราเข้าใจกันมาผิด จนถึงวันนี้ คราวนี้เวลาที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลความรู้สึกผลลัพธ์มันสามารถเป็นซึมเศร้าได้แปลว่าถ้าใครกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มันเครียดรู้สึกโดนทำร้ายหรือแม้กระทั่งไปทำร้ายผู้อื่น ผมแค่อยากจะเตือนไว้นิดนึงว่ามันมีผลกระทบในอนาคตอย่างแน่นอนนะฮะ อย่าคิดว่าจิตใจของเราสามารถกดปุ่ม delete ได้ในทุกๆเย็น เพื่อปลดปล่อยเรื่องราวเหล่านี้ออกไปจากสมองเลยความทรงจำเรามันไม่จริงนะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่นั่งดูคลิปผมอยู่เนี่ยจำได้ทุกเรื่องที่ท่านรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมถ้าทุกท่านจำได้แปลว่ามันไม่เคยออกไปไหนเลยเราจะเอาอย่างอื่นเข้ามา ควรไหมครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บางครั้งเนี่ยมันไม่ควรที่จะต้องเอาอะไรเข้ามาในความคิดหรือความทรงจำของเราเลยผมเพิ่งไปดูพอดแคสต์ของเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับเขาสัมภาษณ์ ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งซึ่งผมไปสะกิด ใจกับหนึ่งประโยคที่เขาให้สัมภาษณ์กับผู้สอบถาม เขาบอกว่า ถ้าผมเลือกได้ผมตื่นมาผมจะไม่อยากฟังข่าวร้ายอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าวในสังคมข่าวเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามไม่เอา เพราะมันเข้าไปข้างใน เพราะการเข้าไปข้างในมันมีผลต่อชีวิตแล้วนี่คือผลลัพธ์ ของการปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นพิษอยู่กับเราเป็นนานๆยกตัวอย่างตรงนี้มาให้ทุกท่านฟังก็เพื่อให้เริ่มดูได้แล้วว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่หรือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพิษของคุณที่คุณอยู่เนี่ยมันควรจะแก้หรือเปล่า มันควรจะทำอะไรบางอย่างได้แล้วทำมากกว่าความอดทน เกิดจากสองสาเหตุครับหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship แต่มันเป็นความสัมพันธ์ในตอนต้น ตอนต้นแปลว่าอะไรเพิ่งคบไม่กี่เดือน แล้วมันแบบโอ้ my god ประสาทจะกิน เอ่อไม่กี่วันนี้ฮะผมให้คำปรึกษากับสุภาพสตรีท่านหนึ่งสี่เดือน ทะเลาะกันทุกวันทุกสัปดาห์ สามสี่ วันที สามสี่ วันที นั่นคือ toxic แต่เผอิญมันเกิดจากผู้หญิงนะครับ ก็คือคนที่มาปรึกษาผมนั่นแหละวิธีแก้เดี๋ยวผมบอกแต่สิ่งที่จะต้องตระหนักให้ได้ก่อนวิธีแก้ก็คือ ในกรณีเคสนี้นะ มันสี่เดือนเองอะทะเลาะกันขนาดนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ถามผมบอกว่า ผู้ชายที่อยู่กับเธอเนี่ยคิดยังไงเพราะตอนนี้ผู้ชายเริ่มจะลดสถานะแล้วเริ่มมาเป็นเพื่อนกันแล้วแต่ เธอไปง้อกลับมาเขาก็มาคุยต่อแต่ผู้ชายก็บอกว่าแบบไม่รู้นะไม่แน่ใจนะว่าอนาคตจะ คบกันได้หรือเปล่าสุภาพสตรีก็รู้สึกใจไม่ดีแต่สิ่งที่ผู้ชายคนนี้รู้สึกเหรอฮะก็คือเอาพูดแบบให้เห็นภาพชัดเลยนะประโยคเดียวคือนี่แค่สี่เดือนเองอะ แล้วมันจะรอดเหรอวะ ยังไม่ถึงครึ่งปีเลย Imagine สี่เดือนเนี่ยมันเห็น อะไรได้ชัดมากถูกไหม ความสัมพันธ์ตอนแรกมันควรจะเป็นฮันนีมูนมันควรจะรักกันแต่สี่เดือนคือทะเลาะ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  ผู้ชายร้อยทั้งร้อยก็คงจะมานั่งผู้หญิงก็เหมือนกันถูกไหมฮะถ้าคุณไปเจอกับผู้ชายที่ทะเลาะกับคุณทุกวันคุณต้องมานั่งแบบ โอ้โห มันจะรอดถึงสงกรานต์ปีหน้าป่ะวะเนี่ย นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วเมื่อเขารู้สึกว่ามันไม่รอดเขาจึงปกป้องตัวเขาด้วยการสร้างระยะห่างสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่เจ็บปวดคือผลลัพธ์จากสี่เดือนแล้วมันทำให้เขาทนไม่ได้จนต้องสร้างกำแพงเห็นไหมฮะว่าโอเคอย่างน้อยที่สุดเขาเนี่ยรู้ตัวว่ามันมันไม่ไหว แต่คราวนี้ย้อนกลับมาสำหรับหลายๆคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แรกๆเนี่ยแล้วมันเป็น toxic ถ้าคุณต้องการจะไปต่อเนี่ยคือคุณต้องไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> มันเป็นไม่ได้ฮะ เพราะมันคือการเหมือนเอามีดทิ่มทิ่มทิ่มคนที่เราอยู่ด้วยทุกวันแต่ทิ่มจากไหนอะโค้ชทุกคนที่ผมถามก็มักจะบอกว่า ควบคุมตัวเองไม่ได้อารมณ์มันระเบิดมาแล้วมันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งใครก็ตามที่เป็นแบบนี้นะ คิดดีๆนะ ทำไมคุณไม่ทำกับเจ้านายอ่ะทำไมคุณต้องมาทำกับคนรักอ่ะถ้าคุณไม่สามารถควบคุมได้จริงๆคุณต้องทำกับทุกคนในโลกแต่คุณไม่ได้ทำก็แปลว่าถ้าจะไม่ทำมันก็ได้ไงถูกไหมและนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีสติในการจัดการกับตัวเองให้ได้ก่อนที่มันจะระเบิดออกไปสุภาพสตรีที่ปรึกษาผมเนี่ยเขารู้ตัวด้วยนะฮะ แล้วก็เขาก็ได้รับการบอกจากผู้ชายด้วยว่ามันจะมีไม่ได้อีกแล้ว ผมเชื่อในความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ง่ายสำหรับเธอ เพราะเธอใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดผมก็เลยให้คำแนะนำกับเธอไปว่าการระเบิดของอารมณ์เป็นไปได้แต่มันจะต้องถูกดึงกลับมาให้เร็วที่สุดครับแล้วมันจะต้องเร็วขึ้นจนเบาบางลงจนแทบไม่มีคือ step มันต้องเป็นแบบเนี้ย ถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้เพราะคนที่จะอยู่กับเราเขาจะเห็นการพัฒนาของเราว่าเออ เฮ้ย พอ get ไหมคราวนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนรักเราจะเข้าใจว่าโอ้เขาเป็นคนแบบนี้มาก่อนนะเขาพยายามจะทำเพื่อเราเขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองจนจนกลายเป็นคนที่ไม่มีอารมณ์ได้ แปลว่าดี แปลว่ามันเป็นการแสดงออกถึงความรักแบบหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่เข้าไปใน toxic relationship ยกตัวอย่างเช่นสุภาพสตรีท่านหนึ่งเข้าไปแล้วเจอความรักที่มันแบบไม่แคร์กันทำร้ายกันเจ้าชู้หรือยังไม่พร้อมถามว่าทำยังไงแนะนำครับถ้ามันเป็นช่วงแรกของความรักให้จำเอาไว้เลยว่าการที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วรอการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยมันไม่มีใครบอกคุณได้ว่านานแค่ไหนแต่ให้มองความรักหรือความสัมพันธ์ที่คุณไปเจอใหม่ๆเนี่ยว่าถ้าเราอยู่ในจุดที่คนสองคนพร้อมในความหมายของการมาร่วมความรักกันหรือมีความสัมพันธ์กันในจุดที่เรากำลังจะเดินต่อในชีวิตใกล้ๆกันเนี่ยมันจะง่ายมันจะไปได้มันจะเหมือนแบบคนสองคนจูงมือกันไปแล้วเดินไปในความเร็ว ในทิศทางเดียวกันแต่สมมุติคุณเข้าไปปึ้งผู้ชายคนนี้เขาบอกชัดเจนเขายังไม่ต้องการความสัมพันธ์เนาะเขายังต้องการอิสระของชีวิตบลาบลาแล้วก็หนูชอบเขานี่โค้ชหนูจะเอาอะไรเงี้ยพอเข้าไปเสร็จมันก็เป็นอย่างที่เขาบอกอ่ะคราวนี้ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาบอกเนี่ยอ่ะมันก็มีอยู่สองทางคือเราต้องยอมรับในตัวตนของเขาแล้วอยู่ต่อหรือยอมรับในตัวตนของเขาแล้วก็ยอมรับในตัวเองว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยมันคนละจุดกับเขาเนี่ยเราก็อาจจะโอเคเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันแต่การเป็นคู่กันมันคงเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นก็จบ แต่ใครก็ตามที่มองว่าโอเครักหลงชอบหล่ออยากอยู่ต่ออยู่ได้ครับ แต่อยู่แล้วต้องยอมรับในตัวตนของเขาอย่า อยู่ในความหวังของเราและให้ความหวังของเรามันสร้างปมในจิตใจของเราเพราะปมมันจะเกิดขึ้นคุณจะรู้สึกแบบความรักมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดทำร้ายผู้ชายเร็วๆไม่มันจะมาหมดซึ่งมันไม่จริง ถามว่าทำไมไม่จริงบางคนเขาบอกคุณแล้วนะว่าเขายังไม่พร้อมที่มัน toxic เนี่ยเพราะคนสองคนเนี่ยอยู่คนละระดับของความต้องการในความรักคนคนนี้ต้องการอิสระยังอยากจะมีชีวิตที่เขาทำอะไรได้อยู่ แต่ก็มีผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างก็ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันไม่ดีก็เลยโอเคก็เลยคบ แต่จริงๆเขายังไม่ได้พร้อมแบบที่คุณต้องการนอกเสียจากคุณกับเขาอยู่ในระดับเดียวกันคือคุณอยากอิสระก็อิสระเราไม่ได้ว่าอะไรเราก็อิสระเหมือนกันว่างๆมาเจอกันอย่างนั้นก็ได้แต่มันต้องดูตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่ผลลัพธ์ของการไม่เท่ากันของคนสองคนจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า toxic อะครับเพราะมันไม่เข้าใจกันนะพอเข้าใจไหม คราวนี้อันเนี้ยที่พูดมาทั้งหมดนี่คือ กรณีของความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มเดี๋ยวเรามาดู กรณีของความสัมพันธ์ที่ระยะยาวแล้วมันเป็น toxic ความสัมพันธ์ที่เป็นระยะยาวและเป็น toxic นั้น สำหรับใครก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่ผมอยากจะบอกว่าคุณคือต้นเหตุเหมือนกันเขาก็เป็นฮะแต่คุณอยู่ในความเป็นต้นเหตุของ toxic ด้วยเพราะว่าเมื่อมันเป็นระยะยาวแปลว่าคนสองคนลึกๆรักกันต้องการจะอยู่ด้วยกันแต่ไม่ยอมทำอะไรบางอย่าง ซึ่งมันจะทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วก็อาจจะบอกกับตัวเองว่า ถ้าเขาไม่ทำฉันไม่ทำรอเขาทำก่อนแล้วฉันค่อยทำหรือเป็นภรรยากันแล้วเป็นสามีกันแล้วไม่ได้เห็นต้องทำอะไรมากเลยก็อยู่กันไปวันๆ That's toxic เพราะอะไรเพราะความรักเริ่มจากความรัก ฟังง่ายๆเลยความสัมพันธ์สามีภรรยาผัวเมียโทษทีนะครับมันเริ่มจากความรักหมดเลยถึงแม้กระทั่งคุณมีลูกก็ตามคุณสองคนมาเนี่ยมันไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันน่ะมาสร้างครอบครัวทำไมอ่ะ ก็เริ่มจากความรักคราวนี้พอคุณสองคนเริ่มจากความรักแต่ปฏิบัติกันไม่ใช่แบบเป็นความรักเกิดอะไรขึ้นศัตรูไงฮะ คู่แข่งคนที่แบบเจ้าคิดเจ้าแค้น หรือเป็นคนที่แบบเป็นฝ่ายเสนอฝ่ายค้าน ทุกวัน toxic ไหมล่ะคราวนี้ถ้าคุณอยู่ในกรณีนี้เนี่ยวิธีแก้ step แรกดีกว่าคือคุณต้องเริ่มก่อนครับเริ่มยังไงกลับไปดู อี พี ย้อนๆนะวิธีการพัฒนาบทสนทนา วิธีการพัฒนาสีหน้าน้ำเสียงวิธีการพัฒนาเรื่องราวที่เราอยากคุยกันเปิดใจกันทำให้บรรยากาศบ้านมันเป็นความรักขึ้นมาอีกครั้งผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนได้แบบ มะรืนนี้อะไรเงี้ยเพราะเรื่องราวที่ทำร้ายกันมันมาเยอะแต่คุณต้องเริ่มก่อนแล้วต้องเริ่มอย่างแข็งแรงต่อเนื่องชัดเจน ถ้าคุณต้องการนะครับและค้นหาความต้องการลึกๆของตัวเองให้ได้จริงๆหลายต่อหลายคนสับสนครับ สับสนจากความคิดที่ว่าเลิกดีไหมฉันหาคนอื่นได้ดีกว่า หรือบางคนฉันเริ่มคุยกับคนอื่นดูเขารัก มากคนรักฉันตั้งเยอะสิ่งที่คุณสับสนมันเป็นสิ่งที่ไม่ลึกพอแต่สิ่งที่คุณลึกพอให้ตกตะกอนกับความคิดของคุณจริงๆนะ ว่าถ้าคุณปรับเปลี่ยนครอบครัวที่คุณเชื่อว่าเป็น toxic ได้ในปัจจุบันให้ดีขึ้นเอาเปล่าถ้าคุณบอกว่าเอาหรือคุณคิดในใจว่าเอา แปลว่าสิ่งที่คุณกำลังสับสนอยู่มันไม่จริงแต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณมากกว่าซ่อมสิ่งนี้ จัดการ toxic ออกจากตัวเราให้ได้ก่อนโดยการพัฒนาบทสนทนาคำพูดสีหน้าการกระทำทุกอย่าง เริ่มก่อน เริ่มบางคนมีลูกก็เริ่มให้ลูกเขาเห็นเริ่มให้คุณสามีเห็นเริ่มในการเป็นนางฟ้าเป็นมิสบอสที่สมบูรณ์แบบแล้วคนที่อยู่กับคุณเขาจะรู้สึกได้ว่าคุณต้องการให้ความรักเนี่ย มันดีขึ้นแล้วมันกลับมาครับ Toxic Relationship ไม่ใช่พื้นที่ที่น่าอยู่เลยและสามารถเป็นพื้นที่ที่ทำร้ายคุณคนรักคุณลูกคุณครอบครัวคุณหรือมีใครก็ตามที่อยู่ในบ้านนั้นทำร้ายหมดเลยทำร้ายในจิตใจซึ่งจิตใจวันนี้เราพิสูจน์แล้วว่ามันมีผลต่อชีวิตมนุษย์ เมื่อก่อนเนี่ยสังคมมันไม่ได้อย่างเงี้ยพอวันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ผลลัพธ์สำหรับคนที่ไม่ได้ดูแลเรื่องจิตใจมันมันเห็นจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นแก้ด่วนวันนี้เพราะมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ควรจะอยู่เราควรจะอยู่แบบหนังน้ำเน่าอ่ะรักเหลือเกินจะทานอะไรดีไหมคะน้ำเน่ากันไปเหอะไม่มีใครว่าอะไรอ่ะแต่ฆ่ากันแทงกันด่ากันอันเนี้ยมันเป็นหนังบู๊ไปหน่อยอ่ะหนังบู๊มันไม่ควรอยู่ในบ้านเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนมุมเพราะเราไม่ต้องการให้ความรู้สึกของใครโดนทำร้ายโดนกระทำ อยู่โดยการเอา toxic ออกแล้วสร้างความรักที่มันเป็นเหมือนกับตอนแรกที่เกิดขึ้นและใครนะอันนี้สรุปว่าใครที่เพิ่งเริ่มเข้าไปในความสัมพันธ์แล้วมัน toxic ผมว่าเนี่ยหาอันไม่ toxic ง่ายกว่านะ <laughs> แต่ถ้าคุณซาดิสคุณชอบ คุณก็อยู่โดยปกป้องความรู้สึกและความคิดของตัวเองด้วย เพราะมันมีผลอย่างที่ผมบอกครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะตอบคำถาม ของทุกท่านได้ แต่ถ้าใครนะฮะคิดอย่างนี้ โค้ช หนูก็เห็นเขาก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ หนูก็เห็นเขาก็ เนี่ยก็ทะเลาะกันงอนกันวิ่งไล่กันเรียกร้องความสนใจกันกดดันกันมัน ก็คนเป็นแฟนกันมันเรื่องธรรมดาเปล่า ไม่ธรรมดานะครับ เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยหรือสิ่งที่คนอื่นเขาทำกันหรือทำร้ายกันเป็น toxic กันเนี่ย เนื่องจากมันไม่ผิดกฎหมายเขาก็เลยรู้สึกว่าทำไม่เป็นไร ยกตัวอย่างง่ายๆตอนนี้เขากัญชาเสรี ลองเล่นเยอะๆเนี่ยเพี้ยนนะ toxic กันเยอะๆมันมีผลกระทบแน่ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวอย่างของคนอื่นที่เราไปเห็นแล้วมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผัวเมียไม่ธรรมดา อย่างเอาตัวอย่างมาให้อ๋อมันอยู่กันนานๆมันก็ต้องต้องเป็นอย่างนี้เปล่าไม่จริง อยู่กันจะนานแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราจะลงทุนและพยายามทุ่มเทพลังให้ความรู้สึกในครอบครัวของเราเป็นแบบไหน มันขึ้นก็ได้หรือมันจะลงก็ได้ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกคราวนี้ถ้ามันขึ้นเนี่ย มันก็ต้องผ่านความพยายาม มุ่งมั่น ความรู้เทคนิค ทำในจุดที่มันอาจจะไม่อยากทำพยายามในจุดที่มันดูแล้วมัน แสงสว่างมันอาจจะน้อยแต่ก็จะทำอ่ะแต่คนส่วนใหญ่ทำยังไง toxic เพราะอารมณ์ อารมณ์เห็นชาวบ้านบ้างอารมณ์ผู้หญิงหลายๆคนก็ พี เอ็ม เอส ก็มีช่วงก่อนประจำเดือนช่วงนั้นก็ลามไปถึงวันอื่นเห็นหน้าสามีก็เบื่อเห็นแฟนคนอื่นดูดีทุกอย่างมัน มันอยู่ในความคิดเราหมดเลย แต่เราลืมไปว่าสิ่งที่เราจะต้องดูแลและควบคุมมันมีอยู่ไม่กี่คนในบ้านของคุณเท่านั้นเอง ไม่ได้เยอะเลยนะมันมีอยู่แค่นั้นน่ะ และตรงนั้นน่ะ เป็นตรงที่เราต้องทำให้มันดีที่สุดผมเข้าใจนะว่าหลายๆท่านฟังโอ้ยโค้ชดูทำฝั่งเดียวไม่ไหวหรอก มันหนักผมไม่ได้บอกให้คุณทำฝั่งเดียวแต่ผมบอกให้คุณเริ่มก่อนแล้วพอหลังจากคุณเริ่มก่อนไหนๆก็ซื้อคอร์สผมแล้วนะ คุณเริ่มให้คุณสามีคุณเห็นแล้วโอ้โหคุณเปลี่ยนคุณไม่ใช่คนเดิม แล้วก็เอาคุณสามีคุณนั่นแหละมานั่งดูคลิปนี้ดูว่าเนี่ยที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะความต้องการที่ฉันรักฉันอยากให้ครอบครัวนี้มันดีขึ้นอยากให้มันอบอุ่นมากขึ้น ปัญหาครอบครัวหรือ toxic relationship เนี่ยนะครับถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ยากเกินจะแก้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเรื้อรัง มันเกิดจากการหมดรัก คุณเชื่อไหมว่าผมไม่เชื่อเพราะเรื่องความรักมันเป็นแค่การกระทำต่อกันถ้าคุณต้องการ คุณจะได้แต่ถ้าคุณเริ่มสับสนมันอาจจะแปลว่าคุณอยู่บนความรู้สึกผิวเผินจนเกินไป แต่ถ้าสมมุติมันเป็น toxic ตั้งแต่แรก อันนี้คุณจะปล่อยมือผมไม่ว่า เพราะถ้าลุยต่อมันก็เหมือนกับหาเรื่องใส่ตัว แต่ make sure ว่าตัวเราจะต้องไม่ toxic ก่อนนะครับ สำหรับใครก็ตามนะที่มีมุมมองอื่นหรือ คำถามในแบบอื่นที่เกี่ยวกับ toxic relationship เนี่ยนะครับ บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นตอนนี้ หรืออาจจะไปเจอเรื่องราวที่มันซับซ้อน ลึกซึ้งมากกว่านี้ ก็เพียงแค่พิมพ์ข้อความลงมาใน ช่องคอมเมนต์เนาะ ถามมาได้ครับ ใช้ Facebook คนอื่นก็ได้ <laughs> และถ้าเกิดเราอ่านข้อความของคุณแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคือตอนนี้ผมตั้งใจจะทำคือตอบให้ทุกคนนะเป็นวิดีโอนะฮะแล้วก็จะไปโพสต์ใน YouTube หรือบางทีเดี๋ยวก็จะมาโพสต์ในกลุ่มนี้อยู่ดีนะครับ ก็เพื่ออยากให้นักเรียนทุกคนที่ได้เรียนรู้ วิธีแก้ปัญหาแล้วเนี่ยแล้วเอาไปใช้แล้วเกิดปัญหาแล้วเราจะแก้แก้แก้ จนให้ปัญหานี้มันไม่มีพลังกับเราอีกต่อไปครับ ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับสำหรับใครที่ยังมีความต้องการแล้วกัน เพราะบางทีความหวังมันไม่มีแต่มันมีความต้องการ ความต้องการของคุณนั่นแหละคือความหวัง ถ้าคุณต้องการอยู่แปลว่าเราต้องไปจัดการกับมันครับ ก็อย่างที่บอกครับ พิมพ์มานะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอตอบให้กับทุกคน ขอบคุณมากครับ